Soccer Warp วันนี้ขอเสนอเอเดนฮาซาร์สภาพร่างกายไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรถ้าหัวใจของเราแกร่งพอ พบกับเรื่องราวและข่าวสารวงการฟุตบอลได้ที่ Soccer Warp Warp ข่าวฟุตบอลออนไลน์ใหม่สดก่อนใคร หลายหลายคนอาจจะน้อยใจในโชคชะตาและสภาพร่างกายที่ฟ้าได้กำหนดมา แต่สำหรับเอเดนอาซาร์นักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์เจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรคนนี้ที่เปลี่ยนสิ่งด้อยเป็นจุดเด่น สร้างผลงานมากมายในสนามให้คนทั้งโลกเห็นว่า สภาพร่างกายไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรถ้าหัวใจของเราแกร่งพอ เอเดนฮาซาร์เกิดและเติบโตในครอบครัวที่มีทั้งคุณพ่อและคุณแม่ เป็นนักฟุตบอลอาชีพที่เมืองลาลูเวียประเทศเบลเยียม เริ่มเล่นฟุตบอลในระดับเยาวชนกับทีมบ้านเกิดที่รอยัลสเตทแบนัวในช่วงที่เริ่มเล่นฟุตบอลใหม่ๆ ด้วยความที่เป็นคนตัวเล็กมากเมื่อเทียบกับนักฟุตบอลวัยเดียวกัน อาซามีปัญหาในการเข้าบอลและการถูกปะทะจากทีมคู่แข่งถึงขนาดที่ว่าล้มกลิ้งไม่เป็นท่า ได้บอลเมื่อไหร่กองกลางและกองหลังฝ่ายตรงข้ามเป็นต้องงัดจนหัวขมำแต่ข้อดีของคนตัวเล็กคือความรวดเร็ว อาซาเปลี่ยนจุดอ่อนของตัวเองถ้าไม่สามารถปะทะได้ก็ต้องใช้ความเร็วและเทคนิคเฉพาะตัว ฉีกแนวรับของฝ่ายตรงข้ามให้หัวขมำบ้าง เมื่อเขาได้คำแนะนำจากคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นนักฟุตบอล ในการแนะแนวทางเพิ่มความได้เปรียบในสิ่งที่ตัวเองมี อะไรอะไรมันก็เริ่มดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ก่อนจะเป็นที่เข้าตาของสโมสรลีลในลีกเอิงฝรั่งเศส ตัดสินใจรับเข้ามาร่วมทีมเยาวชนในปี สองพันห้า และเลื่อนขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ได้อย่างรวดเร็วในวัย สิบหก ปี ก่อนที่ฤดูกาลถัดมาจะได้เป็นตัวสำรองมากขึ้น และได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่มีบวกกับวินัยในการซ้อมและโอกาสในการลงเล่น เมื่อได้รับการแนะนำแนวทางที่ถูกต้อง จากร่างกายที่ไม่สามารถเข้าปะทะก็เริ่มจะเปลี่ยนเป็นพรสวรรค์ในทั้งความเร็วและเทคนิคจนสามารถแจ้งเกิดเป็นดาวรุ่งที่ร้อนแรงและถูกจับตามองมากที่สุดของทวีปยุโรปช่วยให้ลีลคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งบอลถ้วยและบอลลีกและรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีอีกด้วย ก่อนในปี สองพันสิบสอง จะออกจากลีลเพื่อที่จะมาหาความท้าทายใหม่ๆกับสโมสรเชลซีด้วยค่าตัวเกือบ สามสิบสอง ล้านปอนด์และค่าเหนื่อยอีกราวๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ พาเชลซีกวาดแชมป์มากมายตลอด หก ปีที่ลงเล่นภายใต้สีเสื้อสิงห์บลูพิสูจน์ให้เกาะอังกฤษเห็นถึงความสามารถของเขาอย่างที่พวกเราได้เห็นกันมาตลอดหลายปี ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมกับสโมสรยักษ์ใหญ่ในปี สองพันสิบเก้า อย่างเรอัลมาดริดเห็นไหมครับ แทนที่เอเดนฮาซาร์จะมัวแต่โทษฟ้าโทษดินโทษโชคชะตา เขากลับเปลี่ยนสิ่งที่เหมือนกับข้อด้อยที่พระเจ้าให้มา เป็นจุดเด่นและสิ่งที่มีค่าเพื่อพัฒนาฝีเท้าให้ดีขึ้น เหมือนกับในชีวิตจริงของพวกเรา เราควรมองสิ่งที่เรามีและพัฒนาศักยภาพที่เรามีอยู่ เพราะทุกคนเกิดมาไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เราสามารถมีเหนือกว่าคนอื่นได้ก็คือความพยายามและความขยัน เพราะกุญแจที่สามารถไขไปสู่ทุกๆประตูแห่งความสำเร็จนั้น มันไม่ใช่สองมือสองเท้าสมองหรือสองแขน แต่กุญแจดอกนั้นมันคือหัวจิตหัวใจที่ไม่เหนื่อยไม่ท้อ และไม่รอคอยสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้น แต่เพียรพยายามไขว่คว้ามานั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกับเรื่องราวและข่าวสารวงการฟุตบอลได้ที่ Soccer Warp Warp ข่าวฟุตบอลออนไลน์ใหม่สดก่อนใคร